ไปดีพี่น้องนี่ครัว ครัวไม้ เลิกได้นี่น้ำ น้ำเช กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามจะเศร้ายามหนาวๆลมๆแห้งๆมื้อนี้ก็สิไปเอาเทาเนาะ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายมื้อเลย บ่แม่นหลายมื้อเลยเป็นเดือนแล้ว ตอนนี้ก็สิไปเอาเทาเนาะ เอาเทามาลาบ นี่ก็ถงลมแห้งเลยพี่น้อง ฟังเสียงเอาเลยลมเป็นเป็นอะไร เสียงแห้งแห้งลม เรื่องนี้กำลังสิไปเอาเทาเนาะอยู่หนองนาบ่ต้องห่วงเลยนะเสียงลมพี่น้อง วู้ เสียงลมแห้งรีแบบจะขี้ได้เสียงบ่ได้เสียง นี่ก็คือ คนสิมาเอาเทาให้เนาะ ลมโคตรแห้งเลยเนาะพี่น้องเนาะที่ เบิ่งจากใบไม้ก็ฮู้แล้ว ตอนนี้ก็มี เจ้บุตรนำหน้าพาทางเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาเท้า <laughs> แกส่งลงไปเอานะแม่พี่น้องเอ้ย
มันโดด อ้าว มามาเมื่อก็ได้ฮอฮอฮอ เมื่อไร
เอาเนาะ จะเข้าสิได้เท่าไรแหละมาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าสิได้เท่าไรเพิ่นกำลังลงไปเอาเท้าอยู่ อ๋อ
ได้
ตอนนี้ก็คอโตลงไปเอาเท้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาลงผู้เดียวชื่อสิบ่ได้หลาย กำลังสิลงไปเอาเท้าเนาะน้องนี่เราลงไปก่อนแล้วเอื้อยลงไปก่อนแล้วกำลังว่าสิลงน้ำเอื้อย
แล้ว
พี่น้องเดี๋ยวลงไปเอาน้ำกัน เดี๋ยวแป๊บนึง บ่อยากสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ยลมมันแห้งเข็มใด
เน่าแล้ว
เหยียบไปด้วยนะน้ำนะ
เจ็บเลยมันสิบ่ได้พอระวงกันเลย
สิเป็นพอดระวงกว่าซาด
ตัวคนมือแล้ว เจ็บมือแบบ
<laughs> นี่เขาก็ได้แล้วเนาะปั้นหนึ่งพี่น้อง งามเท่า ลงคนเดียวทีมงาน ทีมงานยืนเบิก วิธีเอาเท่าขั้นเฮาบ่อยาก ลงกะ มีไม้ไม้หนึ่งเนาะ มีไม้ไม้หนึ่งเขาก็มาเกี่ยวเอาแบบนี้พี่น้อง จุบออกมาหมุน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  ก็ขึ้นมา แล้วมันขึ้นมา แล้วก็เป็นเท้าแบบงามๆเลยนะ เขาก็แค่เอาไม้หูดเอา เอ้ยเอามือหูดเอา จุบ ล่าสุดคือเฮาบ่ได้เนาะเฮาก็ต้องเกี่ยวเอาใหม่เนาะ วิธีเกี่ยวเอาไปกับแบบนี้ ต้องหมุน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 ไปแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เอง หมุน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  มันขึ้นมาเป็นนี่พี่น้องเฮาก็รูดเอา นี่ เฮาก็เดี๋ยวเฮาก็ สิไปดึงเอาเนาะ เท่านี่พี่น้อง คันคันบ่อยากหมุนเอาเนาะมันแบบเฮาก็ต้องลงไปเอาแบบนี้พี่น้อง เจ้าหั่นแหละภาษาขี้ไข่น้ำซื่อกับพากันมาเอามากิน สร้างเป็นสร้างเหตุ
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้บ่มีแนวกินนะหมุนหมุนเอา เดี๋ยวเราต้องรูดใหม่เอาใหม่
เอาบ่บุกอะไรมาสุก
บ่อยากกินบกเลน เอามาปิ้งสุกเอามาปิ้งสุกนี่เท่านี้พี่น้อง
ไปทอด มาเกษตรเหรอวะเฮ้ย
อืม
ทำกินแซ่บๆได้ โอ้แต่ละพาพัดเลย
เจ็บแบบ
ว้า ถึงมาพัดกิน
พัดแต่ว่า
เออ พัดกินนะเถอะ
เอา
เขาบอกกับพัด
ถ้าต้องหมุนแบบนี้หมุนแบบนี้หมุนแบบนี้หมุน แล้วมัน มันก็เจาะเฮาหมุนเอาแบบนี้เนาะ หมุนเอาเทื่อละหน่อยเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยเนี่ยมันก็ได้เองเนาะ มันบ่มีแนวหมุนแล้วก็หมุนแบบนี้ไป จวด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  หมุนไปหมุนมาแฮงบ่ได้ มันบ่แม่นคนชำนาญเอานะเฒ่า น้องนั่นก็มีน้องนี่ก็มี มีสมีสามน้องเนาะ เคียวรีผู้ขาได้คนเดียวเลย <laughs> นี่คือเท่าพี่น้อง โอ้ย
จักแล้ว
ใครเคยขวามเลย เอามาดูเอามาดู ครัวใช้ของมึงวะ นี่เนื้อพี่น้องเด้อเกี่ยว
ว่ามิตรภาพไทยลาวเฮ้ย
ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ ไปไปย่างค่ะเราไป มันเลิกเลยพี่น้องเอ้ย ใช้ครัวชิเจ้าฮะ เฮ้ยไปเบิ่งทางไปเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ไปหาทางใหม่เนาะทางเก่าเมื่อบ่ได้ไปหาทางใหม่ว่ามันสิมีทางขึ้นบ่ทางใหม่ นี่มาคอด ครัวลีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ผู้สาวจะขึ้นครัวพี่น้อง <laughs> เออ ตกกะไรไปพูดแล้ว สูงกะลีได้นี่ประมาณ แปดเมตรสิบเมตร ทางขึ้น นี่ก็สิลองลองไต่ครัวเราเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นอะไร มีอย่างไปเป็นแล้วไปเนาะ ไต่ครัวก่อนพี่เนาะไต่ครัวก่อน หลายปีแล้วก็ยังบ่เคยเห็นครัวไปนี่เนาะก็ลองสิไต่เบิ่งเบิ่ง มันก็บ่ได้เป็นตาย้านเลยนะ มันก็สูงเลยนะ โอ้ลม มันก็ มีฉากหนึ่งบ่จักนี่ที่เอามาแสดงหนังนั่นนี่เว้ย โอ้โห สูงเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย นางบาง <laughs> สูงเลย โอ้ก็ได้มาพังหนึ่งแล้วเนาะ มันก็ใกล้เติบได้ น้ำใสอยู่หลุม นี่เนาะ ตูบน้อยพี่น้องตูบน้อยคอยหัก นี่ก็สิได้กลับไปผังนั่นเนาะแต่ แต่ลมก็แห้ง แห้งแห้งอะไร ตอนนี้กำลังผัดอยู่เนาะ อยู่กลางน้ำเลย โคตรสูงโคตรเสียวเลย โอ้ย ยังน้อยก็วิทย์รอดปลอดภัยเนาะ ตอนนี้เราได้เทาแล้วเรากำลังเมื่อเนาะพี่น้องแต่ว่าเอารถจักรลงไปเนาะนี่ทางเมื่อของเราโหดร้ายเลยนี่บ่ทางไปฮะนี่บ่ทางเมื่อฮะให้ยากตัวนี้เรากำลังเมื่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ